สถานการณ์ในปี สองพันยี่สิบหก กำลังตึงเครียดอย่างยิ่งเมื่อเครื่องบินทิ้งระเบิดขนาดใหญ่ B-52 Stratofortress ของสหรัฐต้องขึ้นบินด้วยความเร็วเต็มที่ในสถานการณ์ที่ร้อนแรงและกดดันอย่างมาก เครื่องบินรุ่นนี้ถือเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจทางยุทธศาสตร์ทางอากาศของสหรัฐมานานกว่า หก ทศวรรษ และในปีนี้มันยังคงพิสูจน์ให้เห็นถึงความสำคัญของมันในภารกิจที่มีความเสี่ยงสูง โดยเฉพาะเมื่อสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างชาติในหลายภูมิภาคเริ่มรุนแรงขึ้นอย่างไม่เคยมีมาก่อน B-52 เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดที่ได้รับการออกแบบให้สามารถบินในระยะไกลพร้อมกับบรรทุกอาวุธนิวเคลียร์และอาวุธอื่นๆที่ทรงพลังที่สุดในโลกด้วยปีกกว้างและเครื่องยนต์ที่ทรงพลังมันสามารถทะยานขึ้นจากรันเวย์ด้วยความเร็วสูง ทำให้ศัตรูไม่มีเวลาตอบโต้หรือคาดการณ์ได้ทันทีการขึ้นบินในครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การฝึกซ้อมแต่เป็นการตอบสนองในภาวะฉุกเฉินที่แท้จริงซึ่งทำให้ทุกวินาทีที่เครื่องบินลำนี้บินขึ้นมีความหมายอย่างมากต่อความมั่นคงและความปลอดภัยของชาติในขณะที่เครื่องยนต์แปดเครื่องของ B-52 ส่งเสียงคำรามอย่างทรงพลังมันค่อยๆเร่งความเร็วไต่ระดับขึ้นไปยังท้องฟ้าสถานีควบคุมภาคพื้นดินยังคงติดต่อสื่อสารอย่างต่อเนื่องกับนักบินซึ่งทุกคำสั่งและข้อมูลที่แลกเปลี่ยนกันนั้นเป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินภารกิจที่ซับซ้อนและต้องการคอว หาแม่นยำสูงสุดนักบินที่อยู่ในห้องนักบินต้องเผชิญกับความกดดันและต้องตัดสินใจในเสี้ยววินาที เพื่อให้เครื่องบินสามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัยสถานการณ์ความตึงเครียดที่เกิดขึ้นนอมีผลมาจากความไม่แน่นอนทางภูมิรัฐศาสตร์ในหลายพื้นที่โดยเฉพาะในภูมิภาคที่มีข้อพิพาททางการเมืองและการทหารที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขการที่ B-52 ต้องออกปฏิบัติการในครั้งนี้แสดงให้เห็นถึงการส่งสัญญาณทางทหารที่ชัดเจนจากสหรัฐว่าพร้อมที่จะปกป้องผลประโยชน์ของตนเองและยับยั้งการขยายตัวของฝ่ายตรงข้ามโดยไม่ลังเลเครื่องบินลำนี้ยังได้รับการปรับปรุงเทคโนโลยีใหม่ๆในปี สองพันยี่สิบหก ทั้งระบบอิเล็กทรอนิกส์และอาวุธยุทโธปก รัฐที่ทันสมัยทำให้มันสามารถรอดพ้นจากการตรวจจับและโจมตีของข้าศึกได้ดียิ่งขึ้นนอกจากนี้ยังมีระบบสนับสนุนกลางอากาศอย่างการเติมน้ำมันเชื้อเพลิงระหว่างบินที่ช่วยให้ B-52 สามารถปฏิบัติภารกิจในระยะเวลายาวนานโดยไม่ต้องกลับฐานบ่อยครั้งในฐานะที่เป็นหนึ่งในเครื่องบินทิ้งระเบิดที่ทรงพลังที่สุดในโลก B-52 ไม่เพียงแต่เป็นอาวุธที่ใช้ในทางยุทธศาสตร์เท่านั้นแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคงและการเตรียมพร้อมต่อภัยคุกคามทางทหารเครื่องบินลำนี้พร้อมที่จะเข้าไปในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูงเพื่อสร้างความได้เปรียบทาง ยุทธศาสตร์และช่วยส่งเสริมการเจรจาทางการทูตด้วยท่าทีที่มั่นคงและเด็ดขาดในระหว่างที่ B-52 ปฏิบัติภารกิจนักบินและลูกเรือทั้งหมดต้องทำงานอย่างร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดทีมสนับสนุนภาคพื้นดินและเจ้าหน้าที่ในศูนย์ควบคุมปฏิบัติการคอยติดตามสถานการณ์แบบเรียลไทม์เพื่อให้สามารถส่งข้อมูลและคำแนะนำที่จำเป็นให้กับทีมบนเครื่องบินได้อย่างต่อเนื่อง ทุกขั้นตอนล้วนมีความสำคัญต่อความสำเร็จของภารกิจและความปลอดภัยของบุคลากรทุกคนแม้จะมีความเสี่ยงและความตึงเครียดแต่การแสดงกำลังครั้งนี้ยังคงสื่อสารไปถึงฝ่ายตรงข้ามอย่างชัดเจนว่าสหรัฐพร้อมจะตอบโต้และปกป้องผลประโยชน์ของตนเองอย่างเต็มที่ในโลกที่ความไม่แน่นอนและความขัดแย้งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ทุกเวลาการมีเครื่องบินทิ้งระเบิดอย่าง B-52 อยู่ในภาวะเตรียมพร้อมสูงสุดคือสิ่งที่ทำให้ชาติและพันธมิตรรู้สึกมั่นใจและปลอดภัยมากขึ้นด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยและความสามารถในการบินที่ไกลและนาน B-52 ยังคงเป็นเครือ อ่องบินทิ้งระเบิดที่มีบทบาทสำคัญในยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศในปี สองพันยี่สิบหก นี้การขึ้นบินครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่การแสดงกำลังเท่านั้น แต่ยังเป็นการเตือนว่าความสงบสุขในโลกนี้ต้องแลกมาด้วยความพร้อมและความระมัดระวังสูงสุดเมื่อเครื่องบินทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าและล่องลอยอยู่เหนือเหนือความหมายของมันไม่ได้เป็นแค่เครื่องบินเท่านั้นแต่คือความหวัดงอความเข้มแข็งและความพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกความท้าทายในยุคที่ความมั่นคงโลกกำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว